สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก๋สเตชัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ความรักในแบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ คุณเคยไหมล่ะคะ ที่รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน จะทำตัวดีเพียงใด จะปรับตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยังมีคนบางคนที่เขายังไม่รักคุณอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนรอบข้างทั่วไป เราอาจจะเคยทุ่มเททุกอย่างเพื่อหวังว่าจะได้รับรัก จะได้รับการยอมรับ หรือได้รับการชื่นชมกลับมา แต่สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักคุณ บางคนไม่เข้าใจคุณ บางคนมองข้ามคุณค่าของคุณ หรือบางคนก็แค่ไม่รู้สึกเหมือนกันกับที่คุณรู้สึกค่ะ ความจริงนี้ก็คือมันฟังดูแล้วเจ็บปวดมากๆในตอนแรกใช่ไหมล่ะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง น้อยใจ หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ามากพอ แต่เชื่อไหมคะ เมื่อคุณยอมรับความจริงข้อนี้ได้อย่างแท้จริง มันจะนำมาซึ่งอิสรภาพ และมันเป็นอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยทีเดียว เมื่อคุณเข้าใจว่าคุณไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของคนอื่นได้ คุณจะหยุดการวิ่งไขว่คว้าความรักจากภายนอก และคุณจะหันกลับมาโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมได้แบบ 100% นั่นก็คือความรักที่คุณมีให้กับตัวเองค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมาเจาะลึกความจริงข้อนี้ และเราจะค้นพบสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล ยิ่งคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากที่สุด คุณจะดูว่าการรักตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ คุณจะได้รับความรักจากคนอื่นกลับมาโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณรักตัวเองอย่างเต็มที่ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เตรียมตัวให้พร้อมกันนะคะ เพราะว่ามุมมองที่มีต่อความรักและการรักตัวเอง คุณค่าในตัวเองของคุณ คุณจะเข้าใจมันมากขึ้นเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปสู่การรักตัวเอง เราต้องเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อนว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักคุณ และนี่คือเหตุผลบางประการที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณไม่ดีพอค่ะ ข้อที่ 1 ความแตกต่างของมุมมองและประสบการณ์ มนุษย์ทุกคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน มีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน มีชุดความเชื่อ ความนิยมที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่คุณมองว่าดี บางคนเขาไม่เห็นด้วย สิ่งที่คุณให้ความสำคัญ บางคนอาจจะมองข้าม ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นคนพูดตรงไปตรงมา เพราะคุณเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์ แต่บางคนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนก้าวร้าว เพราะว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับการประนีประนอมมากกว่า แบบนี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นคุณไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ คุณไม่สามารถเป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้ และคุณไม่สามารถควบคุมมุมมองของคนอื่นที่เขามีต่อคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 2 พวกเขาไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับคุณ อันนี้เป็นหลักการวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะ ความสัมพันธ์บางอย่างมันเหมือนกับการจูนคลื่นวิทยุค่ะ ทำไมเวลาที่เราอยากจะฟังช่องใดช่องหนึ่งของคลื่นวิทยุ เราหมุน โอ้ใช้คำว่าหมุนนี้รู้เลยนะคะว่าเก่า <laughs> เราพยายามที่จะจูนคลื่นเพื่อที่จะฟังเพลง ฟังเสียงดีเจ เวลาเราจูนคลื่นได้ตรง มันก็จะได้ยินเพลงใช่ไหมล่ะคะ แต่เวลาที่เราจูนคลื่นไม่ตรง มันก็จะมีเสียงแบบจืดๆจ้าๆที่ไม่มีคลื่นสัญญาณ แล้วก็ไม่มีเสียงเพลง หรือไม่มีรายการที่เราอยากฟัง เหมือนกันค่ะ ความถี่ของเรากับคนบางคนมันไม่ตรงกัน ไม่ว่าคุณจะพยายามส่งสัญญาณออกไปมากแค่ไหน คลื่นมันก็ไม่เชื่อมมาถึงกัน นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีคุณค่า แต่มันหมายความว่ามันเข้ากันไม่ได้ทางพลังงาน หรือถ้าในทางที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เขาก็เรียกว่าคุณกับเขาศีลไม่เสมอกันนั่นแหละค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกคลิกกับเพื่อนบางคนตั้งแต่แรกเจอ แต่บางคนคุณพยายามคุยพยายามปรับตัว ทำยังไงก็รู้สึกว่ายังเข้ากันไม่ได้ บางครั้งความไม่เข้ากันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าคุณผิด ไม่ใช่ว่าเขาผิด ไม่มีใครผิดใครถูกค่ะ ข้อที่ 3 ปัญหาของพวกเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับคุณ บ่อยครั้งที่การที่ใครบางคนเขาไม่รัก หรือไม่ยอมรับในตัวเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยแม้แต่น้อย แต่มันเกี่ยวข้องกับปัญหาภายในของตัวพวกเขาเอง อย่างเช่นความไม่มั่นคง ความกลัว ความอิจฉา หรือประสบการณ์เลวร้ายในอดีต ก็เลยทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะเปิดใจ ไม่สามารถที่จะมอบความรักให้กับใครได้ ตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะเคยถูกทรยศ อาจจะไม่สามารถไว้ใจใครได้ง่ายๆ แม้ว่าคุณจะดีต่อเขาซื่อสัตย์ต่อเขาแค่ไหน เขาก็ยังจำเหตุการณ์หรือประสบการณ์แย่ๆนั้นอยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณอย่าแบกรับความรู้สึกของคนอื่นให้มาเป็นภาระของคุณ คุณไม่สามารถแก้ปัญหาภายในของใครได้ คุณควบคุมได้แค่ตัวเองเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 4 ความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล บางครั้งเราก็อาจจะมีความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลกับคนอื่น หรือกับความรักที่เราจะได้รับ เราอาจจะคาดหวังให้คนอื่นเป็นในแบบที่เราต้องการ หรือให้เขารักเราในแบบที่เราอยากให้เขารัก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะทุกคนต่างก็มีความเป็นตัวของตัวเอง ตัวอย่างเช่นคุณคาดหวังให้คนรักคุณเข้าใจคุณทุกเรื่องโดยที่คุณไม่ต้องพูด คุณงอนอยู่ทำไมเขาไม่มาง้อเขาไม่รู้หรือไงว่าฉันงอน ก็คุณไม่ได้พูดออกไป ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจคุณ แต่ในความเป็นจริงมันไม่มีใครเข้าใจหรืออ่านใจใครออกได้ขนาดนั้นไงล่ะคะ ดังนั้นคุณต้องปล่อยวางความคาดหวังที่มันไม่เป็นจริง และคุณจะต้องยอมรับผู้คนต่างๆในแบบที่เขาเป็นด้วยค่ะ ข้อที่ 5 มันคือธรรมชาติของชีวิต สุดท้ายแล้วนี่มันเป็นธรรมชาติของชีวิตค่ะ โลกนี้มีคนเป็นพันล้าน และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะชอบหรือรักคุณได้ทั้งหมด การยอมรับมันเป็นข้อจำกัดที่ช่วยให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากความพยายามที่ไม่สิ้นสุด และหันกลับมาใช้พลังงานกับสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุด จงสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง และปล่อยให้คนที่คุณรักเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติจะดีกว่านะคะ เห็นหรือยังแล้วคะว่าการที่คุณเข้าใจ ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรักคุณ มันไม่ได้หมายความว่าคุณสิ้นหวังแล้ว หรือว่าคุณจะเลิกแสวงหาความรัก แต่มันคือการปูทางไปสู่ความจริงที่สำคัญ นั่นก็คือการที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากที่สุดก่อน เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้แบบ 100% และมันก็เป็นรากฐานของความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีในทุกรูปแบบเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณยอมรับความจริงที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรักคุณ คุณจะสามารถปลดปล่อยพลังงานหรือว่าปลดล็อกพลังงานที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้ นั่นก็คือพลังงานที่คุณจะกลับมารักตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการเติมความรักให้กับตัวเองก่อนที่คุณจะให้คนอื่น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการรักตัวเองจึงสำคัญที่สุดค่ะ ข้อแรก คุณคือความรักแหล่งแรกและแหล่งสุดท้ายของตัวเองนะคะ ไม่มีใครจะอยู่กับคุณไปจนตายนอกจากตัวของคุณเอง ความรักที่คุณมอบให้กับตัวเองคือความรักที่คงอยู่ตลอดไป ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงที่สุด เมื่อคุณมีความรักและรักในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม คุณก็ไม่ต้องไปวิ่งไล่หาความรักจากภายนอกอย่างกระหาย หรือคุณจะไม่รู้สึกขาดแคลนค่ะ คุณจะรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ข้อที่ 2 คุณจะรู้ว่าคุณมีคุณค่าที่แท้จริง เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะมีใครมารักหรือไม่รัก คุณก็จะรู้ว่าคุณสมควรได้รับแต่สิ่งดีๆ และความสุขในแบบที่คุณเป็น คุณจะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และคุณจะหยุดการลดทอนคุณค่าในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองมันเพิ่มขึ้น กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบได้ง่ายๆ ข้อที่ 3 คุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักที่ดี นี่คือความมหัศจรรย์เลยนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นอย่างมากอย่างเต็มที่ คุณกลับเปล่งประกายพลังงานบวกออกมา คุณจะดูเป็นคนที่มีความสุข มีความมั่นใจ และมีความสมบูรณ์แบบในตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดอย่างมาก เมื่อคุณรักตัวเอง คุณก็จะสัมผัสได้ถึงความรักที่มีให้คนอื่น และที่สำคัญกว่านั้น คนอื่นก็สัมผัสได้ถึงคุณค่าในตัวคุณเช่นเดียวกัน และเขาก็อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่น้อย คุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดี และความจริงใจเข้ามา คนที่เขารักคุณเขารักในแบบที่คุณเป็นจริงๆ ข้อที่ 4 คุณจะมีความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างก็รักตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ยึดติด คุณจะไม่พยายามควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป คุณจะให้พื้นที่และให้อิสระเขา ซึ่งมันเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และคุณจะกล้าสื่อสารความต้องการของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม ความเชื่อใจ ความเคารพซึ่งกันและกัน อิสระในความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ข้อที่ 5 คุณจะฟื้นตัวจากความผิดหวังได้เร็วขึ้น เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะมีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูง เวลาที่คุณอาจจะเจอความผิดหวัง เจอคำปฏิเสธ หรือเจอคำที่ทำให้คุณเจ็บปวดในความสัมพันธ์ คุณจะสามารถฟื้นตัว คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้เร็วขึ้น เพราะคุณมีระบบภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่แข็งแรง ซึ่งไม่ได้มาจากใคร มาจากตัวคุณเอง คุณจะไม่จมปลักกับความเศร้า คุณจะกล้าที่จะเริ่มต้น และคุณเรียนรู้บทเรียนและเติบโตได้ด้วยตัวของคุณเองอย่างแข็งแกร่ง ข้อที่ 6 คุณสามารถมอบความรักให้ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง คุณไม่สามารถมอบในสิ่งที่คุณไม่มีได้นะคะ ดังนั้นหากคุณไม่มีความรักให้ตัวเอง คุณก็ไม่สามารถมอบความรักที่แท้จริงให้คนอื่นได้อย่างเต็มที่เช่นกัน การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเติมเต็มตัวของคุณเอง คุณเติมตัวคุณเองให้เต็มก่อน มันถึงจะล้นเหลือไปถึงคนอื่นได้ เพื่อที่คุณจะมีพื้นที่เหลือเฟือที่จะแบ่งปันให้กับคนรอบข้างอย่างบริสุทธิ์ใจ การให้ความรักที่บริสุทธิ์ใจ การไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน การสร้างความสุขให้กับผู้ให้และผู้รับ คุณจะค้นพบความสุขภายในที่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการที่คนอื่นมารักคุณ แต่มันมาจากภายในของตัวคุณเอง เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะค้นพบแหล่งความสุขที่มีความมั่นคงและยั่งยืน คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสุขจากภายนอกอีกต่อไปแล้วนะคะ ชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็มในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณสร้างมันด้วยตัวของคุณเองได้ค่ะ การรักตัวเอง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน หรือไม่คุณก็สามารถทำมันได้ตอนนี้เลยค่ะ มันคือสิ่งที่คุณฝึกฝนเรียนรู้ หากคุณเริ่มต้นมาจากการที่คุณรักตัวเอง คุณสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง และถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราสามารถจะรักตัวเองได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะเริ่มต้นยังไง ทำไมฉันไม่สามารถเริ่มต้นรักตัวเองได้เลย ทำไมยังยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆเดิมๆ ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือ 7 ขั้นตอนที่คุณสามารถฝึกที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นได้ ข้อที่ 1 ดูแลกายและใจของคุณให้ดีที่สุด เริ่มต้นพื้นฐานที่สุดที่ดีที่สุดของการรักตัวเอง คือร่างกายและจิตใจเลยค่ะ คุณต้องมีร่างกายที่สดใส จิตใจแข็งแรง เอ้ย สลับกันหรือเปล่า คุณต้องมีร่างกายที่แข็งแรง และจิตใจสดชื่นแจ่มใส การดูแลการแสดงออกทั้งภายนอกและภายในมันสอดคล้องสัมพันธ์กัน เอาง่ายๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ หาสิ่งที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายความเครียด รับรองค่ะ ยิ่งคุณมีร่างกายแข็งแรง จิตใจของคุณจะสดชื่นแจ่มใสตามมา เป็นพื้นฐานของการรักตัวเองแบบง่ายๆ และเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมเป็นรูปเป็นร่างค่ะ ข้อที่ 2 รู้จักและยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น คุณลองสำรวจตัวเอง เรียนรู้ข้อดีข้อเสีย ความฝันความกลัว และความปรารถนาของคุณ ยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงชอบอะไร ลองเขียนออกมาค่ะ ว่าคุณเป็นคนยังไง เชื่อไหมคะว่าบางคนไม่เคยรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเลย ข้อที่ 3 ตั้งขอบเขตและฝึกที่จะปฏิเสธบ้างก็ได้ การรักตัวเองคือการปกป้องพลังงานและสุขภาพใจของคุณ การที่คุณรู้จักตั้งขอบเขตกับผู้อื่น กล้าที่จะบอกว่าไม่ กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ หรือสิ่งที่ทำให้คุณไม่สบายใจ มันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของคุณนะคะ กำหนดขอบเขตเวลาส่วนตัว ปฏิเสธคำขอที่ไม่สมเหตุสมผล หรือไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆ ข้อ 4 ให้อภัยตัวเอง ทุกคนทำผิดพลาดมาทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ผิดเรื่องเล็กก็เรื่องใหญ่ ไม่ผิดเรื่องนั้นก็เรื่องนี้ การรักตัวเองคือการที่คุณต้องให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต เรียนรู้จากมันแล้วก็ก้าวต่อไป อย่าจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดและความเสียใจนะคะ เมื่อคุณทำพลาด จงเรียนรู้จงรับผิดชอบ ให้มันเป็นบทเรียนให้เป็นประสบการณ์ที่ดี บอกตัวเองว่าฉันทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น แล้วฉันจะทำดีขึ้นในครั้งต่อๆไป ข้อที่ 5 ให้รางวัลตัวเอง คุณทำงานหนัก คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี การให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆเพื่อฉลองความสำเร็จ หรือแค่ความสุขในทุกๆวันเป็นสิ่งที่แสดงออกได้ง่ายๆ และแสดงออกถึงการรักและเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ไม่ต้องเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ก็ได้ อาจจะชาเขียวสักแก้ว กาแฟสักแก้ว หรือไปเที่ยว หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบ คุณให้เวลากับตัวเองได้เลยนะคะ ข้อที่ 6 ฝึกการเห็นคุณค่าในตัวเองทุกวัน การมองหาข้อดีในตัวเอง ชื่นชมในความสามารถของคุณ ชื่นชมในสิ่งที่คุณทำได้ดี แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม การฝึกทำสิ่งนี้ทุกวันจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวคุณเองค่ะ คุณต้องเขียนบันทึกประจำวันถึงสิ่งที่คุณภาคภูมิใจ ยืนหน้ากระจกแล้วชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเองในแต่ละวัน ข้อที่ 7 ล้อมรอบตัวของคุณเองด้วยพลังงานบวก คุณต้องเลือกอยู่ใกล้คนที่เขารักและสนับสนุนคุณ คนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ หลีกเลี่ยงคนที่บั่นทอนพลังงานของคุณ หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณต้องใช้เวลากับเพื่อนกับครอบครัวที่ทำให้คุณได้พลังงานบวก ลดที่จะงดข่าวสารในเชิงลบ แล้วก็ลองติดตามเนื้อหาที่สร้างสรรค์แทนค่ะ ข้อที่ 5 ความรักที่แท้จริง เริ่มต้นและจบที่ตัวคุณค่ะ การรับความรักที่แท้จริง มันไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะรักคุณ เพราะว่าการที่คุณคาดหวังความรักจากคนอื่นมันจะผิดหวังได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเองมันจะเป็นเส้นทางของความสุข และความเติมเต็มชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง ทุกคนคะ เมื่อคุณเติมเต็มความรักให้ตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณไม่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้าความรักจากใคร คุณจะยิ่งดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิต และที่สำคัญที่สุดคุณจะพบว่า ความสุขและความสมบูรณ์แบบในตัวคุณเองนั้น เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนที่สุดเลยค่ะ จงกล้าที่จะรักตัวเอง จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะค้นพบความรักที่แท้จริงที่คุณตามหาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ถ้าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจและมอบแนวคิดดีๆให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ